การมีผลิตภัณฑ์ใหม่ L6 ขึ้นมาอันนี้จุดประสงค์สำคัญคืออะไรคะ
จริงๆต้องเรียนคุณนันทิยากับผู้ชมทางบ้านอย่างนี้ครับว่า L6 เนี่ยย่อมาจาก สลากกินแบ่งรัฐบาล6หลักนะครับหรือว่าลอตเตอรี่6เนี่ย
ค่ะ
L เนี่ยนะครับ
ค่ะ
คือมันเป็นรูปแบบเดิมเนี่ยแหละครับที่ทำอยู่ปัจจุบันนี้เลยคือไม่ได้เป็นรูปแบบใหม่อะไรเลย
ค่ะ อืม
นะครับเป็นรูปแบบเดิมนี้เลยนะครับเพียงแต่ว่าทำไมถึงจะต้องให้คณะรัฐมนตรีเนี่ยอนุมัติในเรื่องของประกาศรูปแบบ ประเภทนี้ออกมาด้วย
ค่ะ
เนื่องจากว่าอย่างนี้ครับคือพรบสำนักงานสลากที่เราใช้เนี่ยตั้งแต่ปี17เนี่ยมันได้มีการแก้ไขครั้งล่าสุดก็คือแก้ไขเพิ่มเติมนะครับคือ17เนี่ยยังใช้อยู่นะครับแต่ว่ามีเพิ่มเติมเข้าไปในปี62นะครับ ในปี62เนี่ยเพิ่มเติมไปมันมีอยู่มาตราหนึ่งเนี่ยที่ว่า ก่อนที่จะมีการออกรูปแบบประเภท ของสลากรูปแบบใหม่เนี่ยจะต้องให้ทางคณะรัฐมนตรีเนี่ยอนุมัติประกาศรูปแบบประเภทนั้น นะครับอันนี้เป็นหลักเลยคือพูดง่ายๆว่าต่อไปเนี่ย
อืม
หลังจากปี62ไปถ้าจะมีการออกผลิตภัณฑ์สลากอะไรก็แล้วแต่เนี่ย จะต้องให้คณะรัฐมนตรีเนี่ยเห็นชอบในรูปแบบและประเภทนั้นๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะนั้นเนี่ย62ออกมาแล้วแต่ว่าการขายสลากเรามีมาตั้งนานแล้วก่อน62 ในกฎหมายที่เพิ่มเติม62เขาก็เลยมีอีกมาตราหนึ่งนะครับเป็นบทเฉพาะกาลว่าโอเคอะไรที่ทำอยู่ก่อนที่จะ
ค่ะ
แก้ไขปี62เพิ่มเติมเนี่ยก็ให้ทำต่อไป นะครับ
อืม
เพราะนั้นเนี่ย มันก็เป็นการกลับกลายเป็นว่าถ้าเราจะประกาศรูปแบบหรือประเภท สลากรูปแบบใหม่แล้วเราของเดิมเนี่ยเราไม่ประกาศ มันของเดิมมันจะหายไปครับ คุณธีรยาผู้ชมพอจะนึกภาพไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องเอารูปแบบประเภทหรือของเดิมที่ทำอยู่เนี่ยออกมาประกาศด้วย
อื ม อืม
พอจะทันพอจะตามทันไหมครับ คุณนันทิยา
ค่ะ ค่ะ
คือง่ายๆเลยสรุปก็คือ การที่จะทำของเดิมได้แต่การที่จะทำของใหม่เนี่ยจะต้องมีการประกาศรูปแบบประเภทมาโดยครม.นะครับทีนี้พอประกาศรูปแบบ
ค่ะ
N3 นะครับ แล้วไม่ประกาศของเดิม ที่ทำอยู่ก็คือสลากปัจจุบันเนี่ย หรือตอนนี้เราเปลี่ยนชื่อเป็น L6 นะครับ
ค่ะ
L6 มันจะหายไปสลากปัจจุบันจะหายไปเพราะ
อ๋อ อันนี้มันก็เป็นเรื่องของในแง่ของข้อกฎหมาย
ตอนนี้ ใช่
ที่จะต้องมีการประกาศออกมาให้ถูกต้องเท่านั้นเองประมาณนั้นนะคะ
ครับเพราะ ใช่ครับเพราะตอนนี้ที่เราทำได้อยู่เนี่ยเราทำได้โดยพื้นฐานกฎหมายใต้พื้นฐานของบทเฉพาะกาล
อ่า
ที่ทำสลากปัจจุบันเนี่ยที่ขายสลากเนี่ยสลากใบเนี่ยรวมทั้งดิจิตอล
ค่ะ
อันเนี้ยทำภายใต้บทเฉพาะกาลอยู่ ยังไม่ได้มีการประกาศรูปแบบประเภทออกมา
ค่ะ ค่ะ
พอเห็นภาพไหมครับ
ซึ่ง หมายความว่าไอ้ตัว6หลักที่เราพิมพ์ออกมาแล้วเราก็แบ่งโควต้ามาขายผ่านทางแอปเป๋าตังเนี่ยหลังจากนี้ก็ยังคงเหมือนเดิมตามนี้ถูกต้องไหมคะ
เหมือนเดิมทุกอย่างเลยครับคุณ
อ่า
นันทิยาครับผู้ชมทางบ้านเหมือนเดิมทุกอย่างเลยจะ
ค่ะ ค่ะ
เปลี่ยน ปรับวิธีการเล็กน้อยก็คือ ปัจจุบันเดิมเนี่ยสลากที่ขายในแอปเป๋าตังเนี่ยหรือที่เราเรียกว่าสลากดิจิตอลเนี่ย เราเอาสลากใบมาสแกนเข้าระบบ
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่เมื่อประกาศออกมาและเราประกาศวิธีการออกมา ไอ้สลากดิจิตอลที่ว่าเนี่ย เราจะไม่พิมพ์ละ คือไม่ต้องพิมพ์สแกนละเราจะไม่พิมพ์เลย
อ๋อ อ่า ค่ะ
แต่ต่างกันนิดเดียวแต่ว่าการปฏิบัติอย่างอื่นเหมือนเดิม
มันก็จะอยู่ในรูปแบบดิจิตอลอย่างเดียวเท่านั้น
ใช่ใช่ครับสลาก L6 ที่เป็นดิจิตอลเราก็จะไม่พิมพ์เลยใบก็เหมือนเดิมตัวแทนเหมือนเดิมดิจิตอลใครจะเป็นตัวแทนก็เป็นเหมือนเดิมทั้งนั้นเพียงแต่ไม่ได้พิมพ์แค่นั้นเอง
อืม ค่ะ อ่า ค่ะ